เข้าเขตพัทลุงไม่ได้เลย เรียบร้อย น้องเบนซ์กับน้องโอนะครับพอดีรถน้องเบนซ์ความร้อนขึ้นนะครับเราทำสวิตช์ใหม่ครับ นี่วันที่
นี่ครับวันที่4ครับการเดินทางวันที่3วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์
4
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่า โอโซนดีที่สุดในประเทศไทย แต่เรามา ในช่วงหน้าต้นฝน
ฝนยังไม่หมด ฝนไม่หมด
ดูเมฆก็ ครึ้มมาแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วนะครับ
เมื่อคืนก็ตากฝนกันไปเดินกินข้าวตากฝน
สนุกสนุกเราพักอยู่ที่
ซือวาน
โฮมสเตย์เนาะ
มี เป็นบ้านนอนด้วยกัน4คนอย่าหาทำนะครับผู้ชายนอน4คน
ก็
ห้องน้ำห้องเดียว
เครื่องบินขึ้นทั้งคืนนะ
อย่าหาทำเด็ดขาด นั่งคุยกันสัมมนากัน กลายเป็นว่าสัมมนากันสัมมนาเสียงกล อย่าหาทำกันนะเด็กๆนอนกัน4คนผู้ชายกัน
โอเคนะครับเดี๋ยวเดินไปที่สะพานเดี๋ยวถ่ายรูปสะพานให้ดูครับ
วันนี้ถ่ายวันนี้เลยนะถ่ายวันที่ 4แล้วรอ16เจอกัน16ถ่ายทีว่า ฟังไหม ข้าวเหนียวทอด
เหนียวทอด
อันนี้ถั่วแปบไส้มะพร้าวถั่วแปบไส้มะพร้าวอันนี้ครับ มันสำปะหลังทอดมันทอด
อย่าง
ถั่วขนมถั่วแปบไส้มะพร้าว มะพร้าวของทอด อ้วนที่มา
เราบอกเรื่องอ้วน
บอกว่าอ้วน เนี่ย
เอาเลย
อันนี้หมูกระเทียม10 บาทหมูย่าง5 บาท
ไม้ละ5ใช่ไหมครับ
5 บาท
อันนี้4ไม้
4ไม้
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวไม่เอาครับ
สะพานแขวนหมู่บ้านคีรีวงศ์ เดินเบาๆดิ
แดดอยู่ทางซ้าย ฝ่าเป็นฝน ฝ่าเป็นฝนฝนหนักมาก
อ๋อ เอามีอาหารให้กิน
หมักสมุนไพรครับ
โดนของเครื่องดื่ม เจ้าของชื่ออะไรครับ น้องกระแตพี่หรือน้องน้องกันดีเนาะ
ไม่แน่ใจ น่าจะน้อง
หาอะไรเงี้ยใช่ไหม ครับผมสวัสดีครับผม
คืน
แล้วแต่พอ
เดี๋ยวกลับมารับครับ
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ เราก็ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง หลังจากนั้นน้าโอ๊ตก็ได้แยกย้ายเดินทางกลับกรุงเทพก่อน นะครับ เนื่องจากมีภารกิจด่วน ต้องไปปฏิบัติ เมื่อออกจากอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเราก็ไปต่อที่วัดมหาธาตุวรวิหาร
สวัสดีครับเราก็มาถึงวัดพระบรมศรี มหาธาตุใช่ไหมชื่อ วัดอะไรนะ
พระธาตุนครศรี ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
โอ้
ผมเห็นเปิดอย่างเยอะที่กรุงเทพอ่ะ
อะไร
ข้าวแกงพัทลุง แต่งกายนะครับ
แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ สวยมีเจดีย์เยอะมาก ครับไปเข้าวิหารพระทรงไม้กัน วิหารทับเกษตรนะครับ เราจะไป นมัสการฝ่าพระพุทธบาทจำลอง 11:20 น.ครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ เมื่อกี้เราก็ไปวัดมหาธาตุ วรวิหาร นะครับไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาบอกว่านครศรีธรรมราชเป็นนครแห่งอารยธรรม ครับก็สมชื่อที่เขาว่า ครับแต่วันนี้เราก็มาจอดเติมน้ำมันนะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานเราไม่ได้เติมในอากาศร้อนมากก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังต้องเติมน้ำเต็มที่ นะโอเคครับเดี๋ยว พัก ยางรั่วครับ ยางหน้ารั่ว เอ้ยโดนอะไรเนี่ย เรียบร้อย ขายอ้ำเรา ยางใหม่เป็นไงล่ะ เข้าเขตพัทลุงไม่ได้เลย เรียบร้อย
โอ้หลังจากที่ ป่ายางเรียบร้อยนะครับ ก็มาเจอทางแบบนี้ก็เสียวสิครับ เราก็เดินทางต่อ เข้าเขตจังหวัด สงขลากันนั่นเองนะครับ เราไปที่ อำเภอหาดใหญ่
หลบของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางใน นะเดี๋ยวมันไม่สบายใจ นะครับเดี๋ยวไปยาวนะครับมาที่นี่มาถึงโรงแรมหาดใหญ่แล้ว Red Planet ครับเดี๋ยวขนของโหลดของแล้วก็ไปที่ร้านเปลี่ยนยางนะครับน้องเบนซ์ได้ประสานกับร้านเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อความสบายใจ นะครับของตัวเราแล้วก็ของทีมงานไม่ว่ากันไป อ่ะโอเคครับ ขึ้นห้องก่อน
หลังจากที่ได้นำของสัมภาระเก็บไว้ที่ห้องเรียบร้อยนะครับเราก็เดินทางไปที่ร้านฮาร์ดไบค์หาดใหญ่นะครับเพื่อทำการเปลี่ยนยางใน เมื่อเปลี่ยนยางในเสร็จเราก็เดินทางไปที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา ตามคำเรียกร้องของเจ้าโอนะเสร็จกินข้าวแยกย้ายพักผ่อน หลังจากพูดคุยกันแล้วนะครับเราก็ทำการไปที่ร้านฮาร์ดไบค์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการตั้งศูนย์
กลางทริปแล้วนะ
ไม่มีปัญหา ไปกันครับ เรา หลังจากที่ไปตั้งศูนย์มาแล้ว เราดูนะครับว่าจะดีขึ้นไหมแต่เท่าที่ดูเมื่อคืนก็ยังมีสั่นอยู่ผมไม่รู้ว่าเป็นโช้คหรือเปล่านะ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับแต่ ลูกปืนไม่แตกศูนย์ตั้งให้เรียบร้อยโดยร้านฮัทไบค์หาดใหญ่ครับบริการดีไปกันเองน่ารัก ครับ โอเคครับเดี๋ยวสถานีต่อไปไปปัตตานี ครับไปเก็บตาประทับอุทยานแห่งชาติแล้วก็คืนนี้นอนที่นราธิวาสในเมือง ตอนนี้เรา แวะรอน้องเบนซ์กับน้องโอนะครับพอดีรถน้องเบนซ์ความร้อนขึ้นนะครับเนื่องจากว่าน่าจะ น้ำหม้อน้ำนะครับ หายนะ อันเรื่องเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่นึกว่าเปลี่ยนฟิวแล้วจะหายนะครับ เลยรอกันก่อนนะครับ เรากับโอออกไปก่อนนะครับ น้องเบนซ์รอให้เครื่อง cool down ก่อนถึงจะเติมน้ำได้ เดี๋ยวมันจะกระชอก ดังนั้นเราก็ไปก่อน เราไปเก็บตาประทับก่อน นะครับเดี๋ยวทำงานพรุ่งนี้เดี๋ยวตามมา ไปครับ
เราก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว นะครับเพื่อเก็บตาประทับ
นั่นแหละ
ตอนนี้อุทยานปิดอยู่จ้าเป็นการท่องเที่ยวและการพักแรม
ญาติไปนั่งง้อโดน
15 ตุลาถึง 15 ธันวาเปิดวันที่ 16 นะครับที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว นี่อัตราการเข้าอุทยาน
ที่ไทยที่สมเด็จย่าพระพี่นางเคยมาลงพระนามาภิไธยไว้
อ๋อคือที่อุทยานที่นี่
กับสมเด็จพระเทพด้วย ครับ
มีที่วิปัสสนาด้วย
ครับแต่เขากำลังสร้างระเบียงชมวิวอยู่
อ๋อ
ด้านบนครับถ้าเราผ่านมาจะเห็นองค์พระองค์ใหญ่
น่าจะเปิดช่วงไหนนะพี่
ก็น่าจะปีหน้า
สร้างเสร็จ ปีหน้าอ๋อ
น่าจะกลางปีไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือเปล่า
มาใหม่ไหมปีหน้า
มาเลยต้องซ่อมหลายที่เลย
<laughs>
โอเค
เราได้ตาประทับเสร็จเราก็เดินทางไปต่อที่วัดช้างให้
ถึงไหนแล้วครับน้องโอ มันช่างให้ระวังรถข้างหลังครับ
ออกจากวัดช้างให้มาแป๊บเดียวโหหลวงพ่อ ให้น้ำมนต์เต็มที่เลยเราก็ถึงขั้นต้องเปลี่ยนชุด กันฝนนะครับเพื่อจะได้เดินทางได้ เดินทางมาไม่นานก็เข้าสู่เขต จังหวัดยะลานะครับซึ่ง น้องโอได้นัดกับเพื่อนไว้นะครับ อยากจะเจอเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานแล้วเราก็ไปพบเพื่อนของน้องโอกัน ที่ร้านครัวลุงแดง
พี่ผมมองไม่เห็น มัน เงา
วันนี้เราก็สบายอีกหนึ่งมื้อมีเจ้าภาพเลี้ยงนะครับซึ่ง พี่บัวก็ไปทำสวิตช์สตาร์ทเนื่องจากว่าสตาร์ทไม่ติด นะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็เดี๋ยวมาดู ว่าติดจริงหรือไม่อย่างไร
ไปทางไหนอ่ะ เอาแล้วมันเลี้ยวไปไหมอ่ะเลี้ยวผิด
ก็นั่นน่ะดิ
มาจากไหนกันครับ
กรุงเทพครับพี่
จะไปไหนครับ
ผมไป
สีลม
ยะลา แต่ที่หมายก็คือเบตงแหละ
ที่หาพี่ตรงประมาณอีก100 กิโล ประมาณ50 กิโลแรกกันประมาณ20 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็ประมาณอีก50 โลสุดท้ายประมาณ3 ชั่วโมง
มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ
โอเค
ประมาณนั้นครับ
ได้
ถ้าฝนไม่ตกก็พอนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกก็ตีโค้งยางสบายผมพาขึ้นไปหลายชุดแล้วตีกรุงเทพมาผมก็เล่นพวกนี้เหมือนกันเนี่ยผมขับตัวนี้แหละ
อ่า
เนี่ยผมเปิดร้านตรงนี้เวลาพวกลงมาเช็ครถก็
เอาเปิดร้านนี่เหรอฮะโอเค
ใช่ครับ จุดเช็คอินก็มีสนามบิน
อืม
แล้วก็ฝั่งมาเล แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ไปร้านรูทก็ครับ 410 รูท 410 มันมีเกียรติบัตร
อ๋อ ลูกเป็นศูนย์
ใช่รูทมันก็จะสติ๊กเกอร์เต็มหมด
โอเคได้ ไปก่อนนะ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
มิตรภาพนะครับไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน ขอแค่ให้ทักกันนะครับเป็นห่วงกันดูแลกันแล้วก็ให้กำลังใจกันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวไบเกอร์ เรียบร้อยครับ
ช่วงโกโลโก แล้วเวลาที่เกิดก็เกิดประมาณตรงเนี้ยนะเหมือนยางเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณเนี้ยช่วงจะไปไม่ไปไปไม่ไปเนี่ย
เรียบร้อยครับ V-Strom เรา นะ ตั้งนานแล้วล่ะเราอยู่นี่นานแล้ว
ไม่เดี๋ยวพอติดนี้ถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปสวิตช์ V-Strom แล้วลง
อันนี้เราทำสวิตช์ใหม่ครับ
โดยช่างเชาครับช่างเชา
ช่างเชาบอกก่อนออกมาสบายพี่ใช้ยาวๆไปเลยแล้ว
เจออีกตัวเข้าไป
เรียบร้อยครับดู
ถ้าถอดนี่ออกมันจะดับไหมครับ
ไม่ดับไม่ดับ
อ๋อแค่เอามานี่สตาร์ท
เหมือนจะขาว
นี่เราได้ฉายาใหม่อีกแล้ว
ใช่เปลี่ยนอีกแล้วครับ
เป็นอะไร
เป็น
ให้ผมมาถ่ายตรงนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยตรงนี้ อันนี้ดูช่างเชาช่างเชา ให้เห็นชัดตรงนี้นี่ช่างเชาสองอันสองอัน
เห็น
ผมเพิ่งเห็นสวิตช์ไฟนี่เลยเนี่ย
กุ้งกิ้งอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
สวิตช์สตาร์ท
สวิตช์สตาร์ท V-Strom DIY by ช่างเชา
เวอร์ชันเวอร์ชัน2023
อันนี้ก็อะไรนะ bypass คลัตช์ DIY by ช่างเชาเช่นเดียวกัน
เลยได้ที่มาของผอบัวทักคลัช เมื่อทำการ แปลงสวิตช์สตาร์ทแล้วก็ บายพาสคลัชของ V-Strom ของผอบัวเรียบร้อยนะครับเราก็เดินทางไปต่อที่ นราธิวาสซึ่งน้องเบนได้จองที่พักไว้ก็คือโรงแรม The Imperial นราธิวาส ก่อนเข้าถึง นราธิวาสนะครับเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางของ ที่เขาเรียกกันว่าหลังแป นะครับจะเป็นทางเนินชันประมาณสัก 2-3 กิโล นะครับก็มันค่อนข้างมืดแล้วก็ ความระมัดระวังในการเดินทาง ระหว่างที่อยู่หลังแปก็ทุกท่านก็ ทำความเร็วแล้วก็อยู่ในการเดินทางที่ปลอดภัย นะครับไม่มีใครเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับจากนั้นเราก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดนราธิวาสอย่างเป็นทางการ แล้วก็เข้าเช็คอินที่โรงแรม ที่พักของเรา ถึงแล้วจ้า โรงแรม The Imperial นราธิวาส หาข้าวกินกันสวัสดีเมืองนราธิวาส อันโอมาแล้วจ้า
ไอ้ยะ วงเวียน เราไปหาข้าวกินกันครับวันนี้ คือ เย็นตลาด สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว 80 ปี น้องโอพาผมไปไหนครับน้องโอ เดินที่ไหนนะ
ริมเขื่อนมาเก็ตครับ
ริมเขื่อนมาร์เก็ต ของกินเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เดี๋ยวค่อยไปเดินทางนู้นเดินทางนี้ก่อน
ฝั่งนู้น ริมเขื่อนริมเขื่อน เยอะแยะ ได้แล้วไข่นกกระทา มื้อเย็น ข้าวไข่เจียวส่งเครื่องตัก เครื่องไม่อั้น30 บาทแค่นั้น ดู อ้าวตักเต็มที่เลย นี่ คืออะไร
กินนะครับ อันนี้ พ่อค้าบอกว่าชื่อว่าโรตีจอนครับโรตีจอนไม่รู้ว่าทำไมถึงโรตีจอนก็น่าจะเป็นพ่อค้าชื่อจอนครับ
ทำไม
เพราะว่ามันไม่มีโรตีที่ไหนเหมือนที่นี่เลยครับ
ทำไม
มัน
มันแตกต่างไงว่ามาอธิบาย
น่าจะเป็นสูตรของจอนเขาอย่างเงี้ยมันมีขนมปังมีไข่มีอะไรด้วยครับ แล้วก็ราดซอสพริกซอสอะไรอย่างเงี้ย
ลอง ชิมแล้วบอกท่านผู้ชม
มันจะกินแบบไหนดี ต้องกินแบบโรตีเขาบอกว่าเป็นโรตีต้องกินแบบโรตี
โอเค เออ เป็นไง
อารมณ์คล้ายๆแบบเบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เพราะเมื่อกี้เพิ่งกินเบอร์เกอร์ไป
ใช่
ความรู้สึกก็เลยเหมือนเบอร์เกอร์
เหมือนเบอร์เกอร์เลย
บรรยากาศยามเย็นที่สวนสาธารณะของจังหวัดนราธิวาสนะครับเงียบสงบ แตกต่างจากการที่เราได้รับฟังข่าวสารมา
เมืองนราธิวาสนะครับ เราได้พูดคุยกัน ว่านราธิวาสไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆเขาว่ากันอย่างที่เราคิดหรือว่าเราจินตนาการนะครับเรามาดูเรามาเห็นด้วยตัวเองโอ้เมืองนี้ผู้คนน่ารักนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส พาครอบครัวมาเล่นที่สวนสาธารณะ มีเยอะแยะไปหมด คุณต้องมาสัมผัสเองครับ ผมบอกได้แค่นี้ ขวา ขวา
ไฟก็ไม่มี ยอด ไม่รู้จะระวัง
ผ่านเรื่องหวาดเสียวไปเรียบร้อยนะครับ เราก็พักผ่อน นะเพื่อ เก็บแรงไว้ในการเดินทางวันพรุ่งนี้